เสร็จเล้วทุกคนหัน่นหั่นซอยจุแล้วก็แจ่วพี่อะแจ่วพี่อใส่บีขงผมเรียบพุยแล้วก็พักลายๆมันี้บุญบานน้ำโมจ้าทุกคนอันนี้สิ่นในราคาสองยห้าสิบบาทเด้ดนี่นะแต่ก็เลืออยู่น้อยหนึ่งเลือกระดูกมันแล้วก็ได้โตนี่น้ำได้ตัวซุกน้ำ ซุปกระปิงไว้ให้หมูยันหมูแบบหมูบก,กินอันนึนะแล้วเรียบร้อยจากประเทนเมียก็จะไปขอตัวไปแต่งตัวจ้าประเทนเตรียมผับแขกต่อเดี๋ยวมูมาก,กันนางกินสินกินข้าวก่อนจังลงวัดพี่เนอะกินแบบบ้านๆ้วจะเอ้ยเอ๋ยนังกินกับพื้นเลยนี่ก็คือแขกเข้าเนาะกินลวไปนั่ง่าแขกว่าแต่เคลื่อนแม่มันนะบ <laughs> บุญบันท่าสไลด์ก็จะเป็นแนนี้เนาะไงเนาะวบา เวลาเป็นบึงกับสีเอินกันมากินเขากินหน้ามี่เขากินหนังอยู่เฮือนกับสีมีนั่นแหละของกินข,ข้าวปุธธ่นข้าวปลากับบริสุทธิ์เจ้วของบุหรีห่คนอยู่ในนี้เป็นซอยจุ่มอบเบเนราเป็นง่ายๆยังได้มังนาวอยู่เพื่อนจ่วเขาจะเป็นอะไรบอสเขาจะเป็นอะไรเจ็บอยู่วะเจ็บบึงเลยมัน,มนโอเคบะมันโอเคเลยนัวหนัวแสบแสบล่างจนว่าอันนั้นพอเป็นคนแบบว่า มักษาแพงล่างจจงสินสิบนู้งเปพี่น้องเิล่างไร้หนามขนาดเลยนี่จับจับจับหอมว่าขักเหนยินกันได้มะนาวเตรียมสิไปฝอนหลแหเดี๋ยวถ่าไปบังรถแห่ด้กันเดพี่น้องัวนั่งคือยุ่งขห่ากับปดพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องมาน้นาโบราณหาไม่ใส่โดดเห่ว่ะหาไม่ใช่โดดแห่หมวกป่ะนี่แม่หมูม,มันติอยู่อยู่ไทยนึกว่าลมดีปืดเมื่อเปลี่ยนหมวกต้องทำอะไรได้หรห <c oughs> มูขา,มากระากมาทามึงก็ไปไดไปแลยคนบะล,ลมที่เดือนหนาวเขา,า <c oughs> ะวะก <c oughs> ือกกไ่หนาวหนาวกระดกกระโดดม่เล่นแค่กดฮันบนหนาวหนที่ไร น้ำมนาวซมาทันเบียน่น้นาว่ามไนหน่อยคลกับมาาบบู่บ้าบอกว่าทันเบียบอกว่าเศร้าล่าเศาอีกเลยเนยาะจหายสุดขาวดึงดีครรทัดมันข,น,นข้นซับิมาเนาะมานียูนีนะมันบอกวา่ามันมันข้นหมักลินหมักมวนคล้มันกระมวลมันแบบเลือกสัก์มันนาะอตนนี้ก็คือบรรยากาศในตอนเศร้านั่นเอง กัต in hmm. no mm ิม hmm. ีของทานวันนี้มีงานบุญพระผาดอิงห้างแน่เนาะทุกคนกลับมันกระซนกับงานใหญ่ป้าอันคนอันสุดงามๆไปบ่ายๆจะนอนเตียงอยู่ ถกฝากส่วนติา,า,ามหม<อ>ั<อ>่<อ>้ามผักไเฮาพี<อ>่เวไอพอเาือว่าพอเขาจะได้เปิดงานอยากเป็นทางกอกาเยอเเขากเขาเลยเรอเป็นังาขอยบาวเป็นรอัอนนี้นังเทียนมมต้นนุ่ม เอาั้งผู้ดาห้องปรทัดใอเนาะโอ้ยสิเปิดยังบวกเนเออหอดเวลานาที่ไ้ยนไหเออน้อยเอาผู้ใหญ่โปดกรนป้าคือมีแต่คนสวยงามๆใช่ไห อันนี้ห้องเยียงจากมอยังมอมาต้นน้ำมงศิลปมอห้องเี่ยมสอนน้ำมอสงบุอดไหนี่ด้ออายุตั้งปีละร้อยสิบแปดสิบแปดปีบาห้องเยียมน้อยเฮาบานดีเอาอดสายเยียมกินใารฉันมาทงผู้บาลสำนอ่อยาปทีนี้เออพี่้อกเขาอันนี้เป็นสื่ออะไรคู่นี้เรางาเพลงา่งาอันนลูกสาวได้เลยส่งบุญทอดในนี่บุญเิงเพลงยาง อันน right. sure ี <Zur ich noise> okay. <oring> oh, ้ตามทามทามสาวดีกว่าปูบังปูบ่าวก็จะไอ้คองซิฟอนบดยังร้อยฟอนสวรรค์เมืองลาวสวรรค์เมืองลาวเราภูมิใจที่เกิดเป็นลาวโอสองบดฟอนโดยมีสองบดฟอนแต่ได้ตั้งแม่กับพ่อค่ก็ไม่ตรง ยังเจะเหตุภาควานเทียดอันผูกแขนสมอสวัสดีแม่วันนี้กันเป็นน้องคอมที่พผูกคอต่อแขนนั่นเองระเฟนี้รายังสิบลองไม่สิบูลาวข่อยคือเปิดแมสเลยลูกสาอนะนน่านคที่จะเพลต้องเพทีเดียวเม <Mai. S 2> โอ้ยสุสใสโมเมนตดเพลงปิดเพลงพีเอ้าใดเออคนเซพี่นองอาจจะลืมเอไม่หิ้มเงินไม่หิ้มครับต่อยอดรับกันพี่นองเขา เออแผยใหญ่กวางถูกปากสวนนออปุบปุนนาห่อยปุ่มหลานมายังนี่สิมาพ่นบ่เออเอาจะพ่อมาผ่านเลอไอ้น้องเฮาขัดเป็นด้เออบัดเวลาพอดห่อยมาผ่านเลอเออพยายามบัตสิบองอ่านนอกคนไทยลงเพชรมัตสิบสิบกขาดคนไทยที่ท่านถือว่าขออนุญาตบัดครับน้ำพรนเมเฮาเออบ่ใหอยังผ่านนอบัดเวลาเจ้าพอนเออเอามีอย่างกะหัน สารนำกันน,กน้อกเออพร้อมรอบไมพร้อมรอบยับออกนี่ให้เพื่อนยับไปจังหน่อยเออพอมากีเจ้าสีไายไเพลเพลงมาได้ปะหนึ่งสองสามเปิด <c oughs> เอาเพราะว่าเปิดในนำพาลูกหลานเอามาได้บ่มาได้บ่ขึ้นมาได้อบ่โ้ย ยังบ่มาอยู่ đây เด้อบ่ ก่อนเล่นนาบอ,อ,อ or, นาบอก่อนนบบอกันน้ำมงคขื่นตัวเดียวกันย้ำฝอ่อนกับเวลาเวลาฝอ่อนกับซีม,มาอยู่บ้า,าน,เนเดียวกัวนผู้เชาอายุสิบห้าทั้สิบหกปีตัวนี้ึ้นหน่อยกระมูกให้แต่เนี้ จะไปฟ้อแล้วดูเศร้าๆังเลยลูกุงแกนตาใจเศร้าบ้านเมืองไหวห้าว่าสิยังพ้ออันแล้วสส่ไปกับเท่าน้ำเออเดี๋ยวว่าสั่งวาซี่เบิดน้ำใส่น้อ หรือว่าปาดี้กัมเอรเออเ็นคณะที่สองน้เออคณะที่สองนี่กัมเอจากทางโมเกียเอออตอนเออนาบนอือว่ามวหน่งโมอลน้อหรือว่าประของคนสมานี่กัมเอเออรือว่าสมพรทีใหม่นเอียได้หมด อาพร้อมเลยนะพร้อมนะบอสพร้อครับแต่ถ yeah. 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 in ้าไมครูดเราไม่พรอบหรอกด้วยดูสูงนะดูที่ท่ายูสูง เนเนจักหน่อยกระเป็นตะบ,บึงเน้จึกหน่อย อนมาดีนะเอออ่ะอันนี้ถือว่าคนก็นมีอยู่สองบนฟอดเนาะการจมลงไปในบนฟอดที่หนึ่งก็คือสวัสดิ์เมืองลาว,าอ,ลาวอ๋อมาดีถือว่าผมแลกสัมผัสในบนฟอดที่สองเนาะ่นว่าทุกใจที่ได้เกิดเป็นคนลาวเนาะเสียงเคศอยู่บนในถือว่าคนลาวอยู่บรหหนเนาะ เขาเที่ยวเมืองลาวเออหน่อจิตเขาเหนียวเมืองลาว้าทีมนึนเเนมงเอาไปกันเอาผิทางมันเริ่มพุนธิไปทางไหนสงสัยพุนธิมาทางทีพ่อเออเออพุนธิเข้าทางนั้นบ่เออเอาเอาล้านไหยเอาล้านไหยเออ โอ้ยมันปากขวนคือพ่อใหญ่หลานนี่ก็ได้เอนับบอลพักเสียงนับก่นเด้อเอากันเกียมเด้อยเราว่าเกียมเด้อหนึ่งสองสามเจ้า ขอย้ำสมัยจ้าพรก่อนทุกคนมีแค้นทอดเออเพร่ะนสิบเป่าแค้นคะแนนนี่เนี่ยน้ะเออลงควงเข็ดไายบอมีเป่าแค้นเออเอ้า แค้นกระสงสัยเปล่าเป็นกับประชเพราะอะไรลองมึงเปิวนวะโมเป็นกันสิลองมึงจักว่าเปิวนว่าเอาโ <c oughs> ปลองโมหูเนาะ <c oughs> เอาวงดนตรีมา <c oughs> <c oughs> เพลงมาโมเมนต์ดนตรีเพลงมา แ okay, นแค่อดีแค่บานด้โอ้ยตายขาดบัทดกลางคืนนีน่เอลดีคนีโอ้ยเอคือโค้ชซแค่บานด้คือพอกิโตแค่บาทโอ้ยเอออันนี้เป็นเอกลักษ์พี่น้องเขานาอ ถึงสารวัฒนธรมรมพยปีดกอระเพณีใ,ให้ยิดยงคงตัวกับคนเราตลอดไปโอ้มาพื้นเปล่าวูเปน็นคือหมวนใช่มันนี่ <c oughs> โอ้ยหมวนคือเราเอ้าวมัหมวนเอลก็ดีมา

ชเสียงดังไปบอขาดมหาสังกาโยกง่ายลาสีเป็นลาดูแกมกายสูยเหตุง่ายกายแกมลาสีเมื่อนี้เป็นวันดีวันประเสริฐฟูงม,มูคาทั้งหลายพำพอมมานังลอมพาคังสาลาพันดี มาาคผูป่าป่าดามข้าอันคงลงสอดนี่สุนันก็สิฟอนหาเอาหมอสูตรกระชิดไปชิดมาตั้งพี่เนี่ยน้กนัมันนับเยินนั่นหอเน่าหาได้ร้อยหาปีาโอ้ย พผนลืมไต่เทียนะเจ้ากินเองพ่อเองบอกจบแล้วจบแล้วเจ้าเอาขอเสียงตบปืนมาไล่นะใจในยพี่น้องเจ้าเออเอาซื้อผักก์อนมาในน้องเอออา้ก็โอกาสต่อไปกับเมนจะได้ เออเส้นทางลางหนา้นาเรียนีปฐถมเออหนึ่งคนนอในกระทังมอตน้นหนึ่งคนเออทางมอไปหนึ่งคนออกมาหับมาเลยน้าใจนอจากทางฐานประธานจัดงานในเนนี้นอ,ออันน้องดาวเอยจัดมาเนอรหนึ่งคนเอออยู่ทางใต้เอออยู่ทางใต้ทางเมนเวียนปฐุม,มอยู่กลางเมนมอต้นเอาปฐุมก่อน เออปฐมที่หนึ่งที่สองเมนมอต้นที่สามเมนมอปลายเออเออยืนไหมนั่งยืนไหมเออเจ้าอ่ะอันนี้เมนเป็นทีการมอบรางวัลเออเอาไทยคู่พันเดอร์เออเจ้าเอาด้ยกันเออเทอร์คาเจ้าหน่อยเจลายก็ถือว่าเป็นของขวัญปรเลดับใจเด้อทต่างลูกท่างหลานเอาเอา เออถ่ายภาพทีนึงเด้ออย่างไปนอ่เออเจ้าเอาไทยเออไทยหูบอ,อ,อีกคนเด้อเออเอาไทยหูบ<อ>ไทยฮู<อ>เ<อ>ป็นท<อ>ีปปนึง,องเออเอาทางจัดแปลงไทยหูบอีกคนนึงเออเจ้าทางขารประธานจัดงานเฮาเนาอแล้วนะพอ่อ เอาขอเสียงตัวมือหน่อยพี่นุ๊จ้าวโอ้ยเออเอออาถือว่าขอบอกขอบใจพี่น้องเขาถูกภาคส่วนเอออาบัานนี่ถือว่าออกไปรถแท i r มาในนอเข้ามาพาันยังชิ้แจกเล่อเกี่ยวกับของขวั